สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมครับ boon คนเดินป่านะครับ วันนี้ผมก็พาพี่พี่ FC ครับมาอัปเดตอาการของน้องต้นมันนะครับ ที่มีอาการอ้วกแล้วก็ไม่สบายนะครับ วันนี้ผมก็ได้รีบขึ้นมานะ ตอนนี้ก็ขึ้นมาก็มืดเลยนะครับ ก็เมื่อสักครู่นี้ครับผมก็ไปหาน้องต้นมันนะครับ ตรงบ้านน้องแดงนะครับ แล้วก็ขออนุญาตน้องแดงนะพาน้องต้นมันนะออกมาข้างนอกนะครับ ก็วันนี้ครับผมก็พาน้องต้นมันนะมาหาน้องใหญ่นะครับนี่แล้วก็ผมก็มากับน้องตั้มด้วยนะครับนี่ครับอันนี้น้องตั้มครับ
สวัสดีครับ
นี่เรามากับน้องตั้มนะครับนี่น้องต้นมันนะครับ โอ้นี่ครับ ก็ซื้อน้ำแดงมาให้น้องกินนะครับ ตอนนี้น้องก็ จากที่ดูตั้มน้องต้นมันก็อาการดีขึ้นแล้วเนาะ
ใช่ครับ
ก็ตอนนี้ไม่มีอาการอ้วกแล้วครับ แต่ดูเหมือนจะไม่ค่อยสบายนะครับ เพราะว่า น่าจะไปเล่นน้ำอะไรมาหรือเปล่า ก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็มีอาการไม่สบายนิดหน่อยนะนี่วันนี้ผมก็พามา บ้าน น้องเล็กน้องใหญ่นะครับ นี่ ดูครับพี่ๆ อาการก็ดีขึ้นแล้วนะครับ พี่ๆที่เป็นห่วงนะก็ไม่ต้องเป็นห่วงน้องต้นมันนะครับ ตอนนี้ก็ นี่ครับ ก็อาการเริ่มจะกลับมาปกติแล้วนะครับ นี่น้องต้นมันชอบไปดำปลานะเริ่มยิ้มได้แล้วเห็นไหมครับพี่ๆไม่ต้องเป็นห่วงนะครับนี่ครับ อันนี้ไปดำปลากันมาด้วยใช่ไหม เลยไม่สบายหรือเปล่าไม่รู้
ไม่รู้เลยผมไม่ได้ไปแต่น่าจะใช่กันใช่ไปดำ
เอาไม่ได้ไปเหรอ น้องน่าจะไปแบบ ไปตากแดดแล้วก็ลงน้ำอะไรประมาณนี้นะครับพี่ๆครับ
ใช่
ก็เลยอาจจะทำให้ไม่สบายได้นะครับ ก็ที่เห็น น้อง แดงนะครับ ลงคลิปไปเนาะก็มีอาการอ้วกด้วย ก็น่าจะเกิดจากอาการไม่สบายเนี่ยแหละครับ
ใช่ครับ
ช่วงนี้ก็พวกไข้หวัดระบาดนะครับ นี่ครับบรรยากาศโอ้โห มีเสียงเพลงด้วยนะครับพี่ๆ ต้นไม้หลายต้นเลย อาการดีขึ้นมากแล้วนะครับ ก็ว่างๆนะครับผมก็จะพาน้องต้นมันนะครับ ไป ออกไปเที่ยวนะครับ แล้วก็พาขึ้นป่าอีกนะครับ ก็เวลาไปกับน้องต้นมันนะเวลาขึ้นเขากับน้องต้นมันครับ ก็คือแบบน้องจะเก่งมากเลยนะครับ แล้วก็มีอะไร ให้ทำอยู่เสมอนะครับ ก็ นี่ยังมีอาการไออยู่ตั้มลองถามหน่อยดิว่ามีแบบ อาการเป็นยังไงบ้างตอนเนี้ย
ถามเลยเนี่ย
ถามว่าน้องยังมีแบบ
ไม่ว่ามา
มึนหัวอะไรอย่างนี้ไหม
อะไรแบบ
มึนหัวอะไรประมาณเนี้ย
น้องบอก
มึนหัวอยากจะอ้วกอย่างเงี้ย
ดีขึ้นแล้วแบบสบายขึ้นแล้วไม่เหมือนตอนแรก
อ๋อ ก็คือน่าจะได้น้องแดงน่าจะให้กินยาไปแล้วแหละครับ ก็น่าจะดีขึ้นมาสัก นิดหนึ่งนะแต่ก็ยังดูแบบ ยังไม่ค่อยดีขึ้นมากสักเท่าไหร่นะ ก็เลยถือโอกาสพามาเที่ยวออกมาข้างนอกบ้านบ้างนะครับ นี่ครับ โอ้บรรยากาศตอนนี้มืดมืดมากเลยนะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับ ก็จะพากลับไปส่งที่บ้านน้องน้องแดงแล้วนะครับ นี่ โอ้อาการ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ ถ้าเกิดอ้วกนี่
เหม่อเม่อนะพี่นะ
ไม่รู้ว่า อาจจะเป็นเพราะของเข้าตัวอะไรอย่างงี้หรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะเพราะว่า
เนี่ยผมก็ไม่รู้
น้องต้นมันนี่ก็เล่นของด้วยไหมอ่ะที่พี่เห็นอ่ะ
ไม่แน่ใจ น้องไปได้มาจากไหนผมไม่รู้
นี่นะครับ ก็คือจากที่น้องกลับไปฝั่งโน้นนะครับ ก็ไม่รู้ว่า น้องไปแบบไปเล่นของอะไรมา แล้วก็ของเข้าตัวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับพี่ๆนะครับ ก็ยังมีอาการไออยู่นิดหน่อยเนาะ นี่ ก็ดูซึมๆไปเลยนะครับตั้งแต่กลับมานะครับนี่ครับ น้องก็อยากกินน้ำแดงนะก็เลยไปซื้อมาให้นะครับ นี่ครับ โอ้ น้องก็ดูจะชอบกินน้ำพวกนี้มากนะพี่ๆ นี่น้องก็จะ เดินไปไหนไม่รู้นะครับ อันนี้ก็เป็นบ้านของน้องใหญ่นะครับ นี่ น้องก็เดินไปนั่งตรงนี้นะ <laughs> ชอบรถน้องชอบรถ น้องไปนั่งที่รถแล้วนะครับนั่ง เล่นนั่ง ก็ตอนนี้นะครับพี่ FC ครับตอนนี้น้องต้นมันก็อาการ ดีขึ้นแล้วนะครับก็แต่ก็ยังมีอาการไออยู่เล็กน้อยนะครับพี่ๆ ผมได้รู้ข่าวนะผมก็เลยรีบขึ้นมาดูน้องนะครับก็เลยขึ้นมามืดนิดนึงนะโอเคครับพี่ FC ครับก็ เดี๋ยวผมจะอัปเดตอาการของน้องต้นมันให้พี่ FC ดูเป็นเรื่อยๆนะครับว่าน้องต้นมันนะครับมีอาการเป็นยังไงบ้างแล้วก็หายหรือยังนะแต่เท่าที่ดูตอนนี้นะครับก็คือแบบยังไม่หายขาดนะครับก็ยังมีอาการไออยู่นะครับก็น่าจะไม่สบายนั่นแหละครับโอเคครับหากชอบคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC นะครับที่ติดตามนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ น้องก็ยังนั่งอยู่ตรงนู้นนะนี่ ยังมีอาการไออยู่นะครับ